สวัสดีนะฮะทุกท่าน ตอนนี้ผมก็จะไปหานะน้องสาวนะที่เคยเป็นไกด์ให้เราแล้วก็เวลามาที่สปป.ลาวทุกครั้งผมก็จะแวะเอาของมาฝากน้องเนาะตอนนี้น้องก็กำลังจะมีน้องนะฮะก็เอาชุดเด็กๆแล้วก็ขนมมาให้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้องสาวคนนี้คือใครนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศในหมู่บ้านนะทุกท่าน นี่ครับ นี่คือบรรยากาศของหมู่บ้านเนาะนี่ผมจะอยู่ ผมเข้ามาในวัดนะเจอกำแพงวัดปุ๊บปึ๊บนี่ดูบ้านเขาก็โอเคนะสวยงาม รั้วนี่ผมชอบจริงๆนะฮะรั้วชอบรั้วมากๆเลย ป้องกันแบ้ป้องกันอะไรเนาะโอ้เจอบ้านงานนี่เข้านี่ก็ได้นี่อ่ะนี่ฮะเดินตัดทะลุมาทางนี้แล้วนะครับอันนี้บ้านเข้าทางไหนได้มั้งทางนี้ก็ได้มั้งผมก็ไปทางใหม่ทางลัดสบายดี
สบายดี
มาแต่ทางไหน
มาแต่พูดแหละ
ว่านี่ฮะอ๋อนี่เดินทางนี้ก็ได้เดินตัดทางนี้ก็ได้นี่บางช่วงผมมาน้ำท่วมนะตรงนี้นะนู่นนะฮะอ้าวโอ้เดินทะลุข้างหลังบ่ได้ฟึบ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 นี่ดูข้างหลังบ้านเขาเป็นภูเขานู่นครับมากหลายนี่อ้าว ผมมาข้างหลังบ้านนะนี่ผมไม่ได้มาข้างหน้า ต้องถามก่อนว่าอยู่ไหม แพรว่า แพรว่า อยู่ปะ แพรว่าเอ้ย ใช่ละ คือ เดี๋ยวตะลุก่อน ไปถามฝั่งนู้นก่อนว่าอยู่ปะ เนี่ยดูบรรยากาศ ยาย ตาโร รอ หม้อแพรหวา
เอาค่อยมา
ไปทางไหน
ใส่กวางเอาที
ฮะ
ใส่กวางเอาล่ะ
ใส่กวาง
เอาแม่บุปเหมาะเลยไหน
หาบุญประเหมาะปันโร
เอากวางเนาะที่ละมือ
ฮะ
น้ำตะจิ้งดี
ไหนดี
เอาอะไรนะแล้วก็
อามินนี่
ได้แล้วก็ละหกเลยนะ
เปิดละหก
แล้วไปเลย แพ้ แพ้
เอินเหมาะเหรอ
แบบว่าไม่ต้องตันละ
เอินเหมาะ
ห้องน้ำ
อ๋อแพ้อยู่ห้องน้ำ ไปสมอรอ อาบุเปิดเงียนดองเด้อ
ก็นะเจ้าจะก็จูนก็งดลองเบียงกัน
<laughs>
ก็งดเบียงลองเบียงที่จะโต
ถามว่าแกไปงานแต่งไหมแกบอกไปแล้วแต่ไม่ได้กินเหล้ากินเบียร์เพิ่นว่า
กินแล้วก็
สบายดี
<laughs> สบายดี เป็นแนวใด
สบายดี ไปปนมนเลยเนาะ
อ่ะ ไปตั้งอาจารย์เนาะอ่ะของฝาก
ขอบใจ
ชุดละเน่น
โน
อาบันโดหรอวะอาออนดอกยวง
มาบันโร ไหนเนาะ
สวยอ่ะ
สวย <laughs> บันโรป๊อมันแม็ก
นั่งระไว้ละกล้อง
เอาเนาะ มาดังทุย
แต่อ่านแคนโอเค
ตัดเปียวโกมิน <laughs>
ผู้หญิงผู้ชายสวยหมด ใส่ได้ นะ
เปิดเนื้อมือนะ
ไปตั้งนู่นนะ
เออ
ไปคู่เนาะ
น่าเอิดเปิดตุ๊
เนื้อเวแต่ดองนี่กี่เดือนนะ
เออ
ก็ดองเท่านะ
ครับ โดย หืมสุดแล้วเนี่ยเลยยิ้มเนา
<laughs>
<laughs>
ขอบใจไอ้คุณจุ่มเอิด
เลย ยืมเนาะมายืมสมอเนาะ ตาเราไหน
อามีอดดงอะไรแม่อดดงเนี่ยตื่นใส่กวางอยู่
เตือนใช่ยังไหน
อือ
อันนอนนั่นแหละ
นอนไหน
จะนอนไหน
ใส่ในและนางมือเหมาะมานัง
นางมูเหมาะนาง
อ๋อ
ที่เราพูดเหมาะเรา
สมัย
อ๋อกี่ละเบอ
ลู่ล่วงลู่ล่วง
เจ้า เธอลังเด้อเอามาว่า เสียงก็เดียววะ
หมุนเดียวตัว
อ่า
บรรยากาศหลังเขาของหมู่บ้านนะฮะผมมาเจอน้องแล้วผมก็กลับและพูดคุยกัน สักหน่อยนะฮะเมื่อกี้นี่ แล้วก็กลับเนาะ เดิน เลาะหมู่บ้านนะฮะ เหมือนบ้านนี้เขามีงานนะมีเครื่องเสียงตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้มตั้มอยู่เนาะ นี่รั้วผักนะครับรั้วผัก ดูครับ ปลูกผักกินกันนี่ครับ เบิ่งรั้วผักเขา ไปแล้วฮะทุกท่าน เลาะหมู่บ้านนี้เนี่ยโอ้ดูกองขี้งัว นู่นเป็นภูเขาเลย นี่คือกองขี้งัวเด้อนี่ ดูดิ โอ้โหดูเขากองไว้แบบโอ้โหนี่ปุ๋ยอย่างดีเลยนะนี่ ดูนี่ แบบแห้งๆเลยแบบสดก็มีนี่ ยังสดๆอยู่เลยนี่ อันนี้กองขี้งัว ดูฮะสูงกว่ารั้วอีก นู่นกองสูงเบ้อเร่อเลย สบายดี ไปก่อนฮะทุกท่าน